ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการประตูมข.สู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทาง FM 103 MHz แห่งนี้ผลิตรายการโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดร.ธีระฤทธิรอด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับรายการประตูมข.สู่ชุมชนเช้านี้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจัดรายการคิดว่าเราจัดมาครึ่งปีได้แล้วนะครับต้องบอกว่าเราก็มีความภูมิใจที่ได้มีส่วนในการที่จะบริการวิชาการกับ ประชาชนผ่าน FM 103 มหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสดีนะครับท่านวิทยากรคือท่านอาจารย์ดร.อนุชาโสมาบุตรจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องหลากหลายการจัดการเรียนในโรงเรียนนะครับซึ่งจริงๆตอนแรกคุยกับท่านอาจารย์บอกว่าเราจะคุยเรื่องคล้ายๆโรงเรียนวิถีพุทธเอ๊ะโรงเรียนวิถีพุทธนี่มันคือยังไงใช่แบบ ไปเข้าวัดบ่อยกว่าโรงเรียนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ฟังเดี๋ยวมาฟังท่านวิทยากรกันดูนะครับทักทายท่านวิทยากรก่อนครับอาจารย์ดร.อนุชาสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
ครับอาจารย์ครับเข้าประเด็นเลยเกริ่นกับท่านผู้ฟังไว้แล้วท่านผู้ฟังคงอยากจะรู้และทราบแล้วว่า โรงเรียนเช่นใช้การแบบโฮมสคูลเรียนที่บ้านอย่างเดียวหรือการเรียนโรงเรียนวิถีพุทธซึ่งรู้สึกจะมีหลายแห่งในประเทศไทยผมว่าอาจจะหลายสิบแห่งนะครับ
ครับ ครับ
โรงเรียนที่ใช้คำพูดบอกว่าตัวเองเป็นโรงเรียนวิถีพุทธหรือมีความเฉพาะแต่ละด้านอย่างนี้ มันมีหลักการยังไงบ้างครับ เขาทำอะไรกันบ้างในโรงเรียนเหล่านั้น
โรงเรียนที่อย่างประกาศตัวเองว่าเป็นโรงเรียนวิถีพุทธหลายหลายโรงเรียนนะครับ เวลาจัดการเรียนรู้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะนักเรียนเนี่ยต้องนุ่งขาวห่มขาวไปหรือเปล่า
ใช่ผมว่าอย่างนั้นเอ๊ะต้องพานักเรียนไป สวดมนต์ 2-3 วันต่อสัปดาห์หรือเปล่า
แบบนั้นหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้ว
ครับ ครับ
เราอาจจะยกเคสเรื่องของโรงเรียนวิถีพุทธมาคุยกันได้นะครับ
ครับ
อย่างเคสโรงเรียนวิถีพุทธนี่เขาก็จะใช้ กระบวนการหรือแนวคิด ทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้
อืม
เช่น ถ้าพูดถึงพระพุทธศาสนาเนี่ยเวลาจะจัดการเรียนรู้เนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยใช้วิธีการจัดการเรียนรู้โดยเป็นแบบบุคลาธิฐาน
ยังไงครับ
คำว่าบุคลาธิฐานเนี่ยอันที่หนึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยจะให้หลักการไปก่อน
ครับ
ดูกรภิกษุทั้งหลาย
ครับ
หลักการมันเป็นแบบนี้ หลังจากพระพุทธเจ้าให้หลักการแล้วพระพุทธเจ้าจะยกตัวอย่างตามหลัง
อืม
ก็คือมีการยกตัวอย่าง ให้นักเรียนฟังว่าจากหลักการแบบนี้ตัวอย่างที่มันลงไปสู่ชีวิตประจำวันเนี่ยมันคืออะไรนั่นก็คือยกเคสนักเรียน หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็จะให้ โอกาสให้เวลาสาวกเนี่ย ไปคุยกันว่าไอ้ข้อธรรมตรงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนั่นก็คือเรื่องของ collaboration
อืม
ที่ใน
เกิดการอภิปรายระหว่างคนเรียน
เกิดอันอภิปรายระหว่างในคนเรียนแล้วหลังจากนั้นมีข้อถกเถียงมีข้อตกลงกันไม่ได้ก็จะมาทูลถามพระพุทธเจ้า
อืม
ว่า ข้อนี้มันเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าก็จะลองเป็นโค้ช นี่คือการเรียนแบบพุทธที่ถ้าเราไปดูวิธีการสอนของพระพุทธเจ้าก็จะเอาวิธีการนี้ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้
อืม
การจัดการเรียนรู้ก็คืออันที่หนึ่งคุณครูก็ให้หลักการไป
ครับ
อันที่สองคุณครูก็ยกตัวอย่างขึ้นมาว่าเนี่ยจากหลักการตรงนี้มันลงไปสู่การปฏิบัติมัน practical ยังไงหลังจากนั้นคุณครูก็จะเปิดโอกาสให้ นักเรียนหรือให้สาวกเนี่ยได้ลองคุยกัน ข้อสรุปถ้าสรุปไม่ได้มาคุยกับครูอันนี้คือโรงเรียนวิถีพุทธอีกแบบนึงอีกแบบนึงอาจจะเราจะใช้แนวคิดอะไรล่ะของพุทธเช่น อริยสัจสี่
ครับ
คือในทางแก้ปัญหาใช่ไหมครับอริยสัจสี่มุ่งให้พ้นทุกข์
อืมอืมอืม
ทุกข์ในทางโลกนั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน
ครับ
ทุกข์ในห้องเรียนก็คืออะไรครับ ปัญหาที่จะต้องแก้ไขหรือเข้าใจเนื้อหานั้นให้ได้
ครับ
ดังนั้นเวลาจัดการเรียนรู้อันที่หนึ่งคุณครูก็ตั้งคำเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์คืออะไรทุกข์คือปัญหา
ครับ
สอดคล้องกับ problem based learning
ครับ
นั่นก็คือให้นักเรียนเนี่ยเผชิญกับปัญหา
อ่านโจทย์หรือว่า
อาจจะเป็นโจทย์เป็นสถานการณ์ปัญหา
เออ เออครับครับ
หรือเป็นเคสที่นักเรียนเนี่ยเจอมากับตัวว่าปัญหาเกี่ยวกับหัวข้อเนื้อหาเนี่ยมันคืออะไรที่เขาไม่สามารถอธิบายได้นี่คือทุกข์
ครับ
พอให้นักเรียนเนี่ยได้รู้เรื่องทุกข์แล้ว ก็คือว่าปัญหามันคืออะไรนักเรียนก็ต้องทำความเข้าใจในปัญหาสมุทัยคืออะไร คือแนวทางที่จะพ้นทุกข์นั่นก็คือวิธีการ approach กระบวนการที่จะมาแก้ไขปัญหาแก้ไขโจทย์แก้ไข problem ที่มันเกิดขึ้นนี้นี่ก็คือทุกข์สมุทัยแหละ
อืม
แล้วก็นิโรธคืออะไรการพ้นทุกข์การพ้นทุกข์นี่ก็คือว่าเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยเขาอยากให้ ปัญหาเนี่ยมันบรรลุอย่างไร
อืม
แล้วมรรคล่ะมรรคก็คืออะไรครับวิธีการที่จะไป สู่เป้าหมายตรงนี้
ทางออก
ทางออก
วิธีที่จะทำ
ใช่ครับ ซ
อื
ึ่
ม
งมันไม่ได้มีวิธีการเดียว อย่างในพระพุทธศาสนาวิธีการที่จะพ้นทุกข์มีหลายๆวิธีการ
อืมอืม มรรคแปด
เราจะ มรรคแปดโอ้สารพัดใช่ไหมครับ มันก็สอดคล้องกับวิธีการจัดการเรียนรู้โดยเราก็อ้าง อ้างวิถีของอริยสัจสี่เนี่ย
อืม
มาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเวลาจะสอนแบบวิถีพุทธเนี่ยไม่ใช่ว่านักเรียนจะต้องไปโอเคสมาทานศีล
ครับ
รับศีลห้านั่งสมาธิอย่างเดียวไม่ใช่
อาราธนาศีลเป็นอย่างคล่องแคล่ว
ไม่ใช่ครับ
โอเค
อันนั้นมันเป็นเนื้อหาในวิชาพระพุทธศาส
โอเค
นาอย่างนี้เป็นต้นฮะ
ครับครับขอบคุณท่านวิทยากรคือท่านอาจารย์ดรอนุชาโสมาบุตรนะครับทำให้ท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการคงเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าการยึดหลักต่างๆที่เรายกตัวอย่างมาคือเช่นโรงเรียนวิถีพุทธเขามีหลักการที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ของตัวนักเรียนหรือผู้เรียนอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับมัน ดูเหมือนดี
ครับ
นะครับแล้วก็คงได้ประโยชน์
ครับ
ทีนี้ตรงที่ว่าเนี่ยมันสามารถจะใช้ได้กับทุกสถานการณ์ทุกโรงเรียนทุก ระดับการศึกษาไหมครับมัธยมประถมมัธยมปลาย
คือจริงๆแล้วเนี่ยในหนึ่งรายวิชาเนี่ย ถ้าเราจะไปคือถ้าบอกว่าโรงเรียนวิถีพุทธเราใช้หลักอริยสัจสี่อันนี้เป็นแค่เทคนิคการจัดการเรียนรู้เท่านั้น
ครับ
แต่มันไม่ใช่ทฤษฎีการเรียนรู้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการจัดการเรียนรู้จะต้องอ้างทฤษฎี
ครับ
ไม่ใช่อ้างแค่เทคนิคการจัดการเรียนรู้
ครับ
อย่างถ้าอ้างเทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบอริยสัจสี่เนี่ยเราก็ต้องเชื่อมไปถึงว่ามันเป็นทฤษฎีอะไร อริยสัจสี่ก็คือทฤษฎีเรื่องของการสร้างความรู้ constructivist ถ้าคุณครูรู้แบบนี้คุณครูก็ไม่ต้องไปอ้างเทคนิคการจัดการเรียนรู้แหละคุณครูก็เอามาจากทฤษฎี แต่ทุกวันนี้โอเคคุณครูอาจจะไม่ได้ศึกษาตรงนี้ลึกซึ้งคุณครูก็ไป
อืม
ใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้เช่นอาจารย์อาจจะเคยได้ยินแบบ 5E
ครับ
เทคนิคการเรียนรู้แบบ 5E คุณครูก็จะเอา 5E มา 5E ในที่นี้มันก็เหมือนอริยสัจสี่นั่นแหละ
อืม
E1 ให้ทำอะไร E2 ทำอะไร E3 ทำอะไร E4 ทำอะไร E5 ทำอะไรการเรียนรู้แบบหมวก6ใบใบที่1ทำอะไรใบที่2ใบที่3ใบที่4ทำอะไรคุณครูก็จะใช้วิธีการแบบนั้นแต่จริงๆ ภายใต้เทคนิคพวกนี้ก็จะมีทฤษฎีการเรียนรู้อยู่แล้วถ้าคุณครู ออกแบบการจัดการเรียนรู้ถ้าดึงมาจากทฤษฎีเนี่ยจะดีที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทคนิคการจัดการเรียนรู้เหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีความ fix สำหรับทุกเนื้อหา ไม่ได้ fix สำหรับทุกสถานการณ์อริยสัจสี่เนี่ยบาง
อืม
รายวิชาหรือบางเนื้อหาก็ใช้ไม่ได้ อย่างถ้าจะไปสอน กับกรคงฉันอย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์ใช้อริยสัจสี่ซึ่งชีวิตไม่เคยเกิดปัญหาเกี่ยวกับการกับกรคงฉันเลยเนี่ย มันก็จะยากมันก็จะรู้ว่าเรื่องกาบกรคงฉันเนี่ยเราต้องการให้เด็กเกิดอะไรทักษะที่ให้เกิดเพราะเรื่องพอเรื่องของทักษะปุ๊บก็จะต้องไปใช้เทคนิคอีกแบบนึง
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นเนาะเพราะอริยสัจสี่เนี่ยมุ่งให้เกิดการแก้ปัญหา
อืม
อย่างนี้เป็นต้นคือต้องดูด้วยว่าในแต่ละเทคนิค
อืม
ในแต่ละ approach เนี่ย เขามีความเด่นทางด้านไหนทางด้านแล้วมันสอดคล้องกับเนื้อหาหรือจุดประสงค์การเรียนรู้ใน เนื้อหานั้นหรือเปล่าอันนี้ครูก็ต้องดูคือไม่ใช่ว่าชีวิตจะใช้อริยสัจสี่ได้ทั้งหมดชีวิตจะใช้ 5E ชีวิตจะใช้
6 บวก 6 ใบ
6 บวก 6ใบได้ตลอดชีวิตแบบนั้นไม่ใช่ครับ
ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับคงจะชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่ ท่านวิทยากรของเราคืออาจารย์ดร.อนุชาโสมาบุตรเนี่ยได้เล่าให้ผู้ฟังฟังเนี่ย ก็จะครอบคลุมนะครับว่าแล้วก็ยังมีความไม่จำกัดลงไปหรือว่าจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าการปรับหลักการหรือเทคนิคนำมาใช้เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้เข้าถึงแล้วก็เกิดกิจกรรมกลุ่มระหว่างเพื่อนๆนะครับเรียนรู้ร่วมกันเป็นขั้นตอนกระบวนการเรียนรู้เนี่ยทำให้ เกิดปฏิสัมพันธ์แล้วก็ เกิดแนวทางใหม่ๆนะครับซึ่งอาจจะเหมาะหรือเข้าได้หรือประสบความสำเร็จมากขึ้นก็ต้องมีการเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะครับซึ่งขึ้นกับปัจจัยทั้งตัวครูตัว
ครับ
นักเรียนมากมายนะครับสำหรับรายการประตูมข.สู่ชุมชนช่วงแรกนะครับจะขอพักรายการสักครู่เดี๋ยวจะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมในช่วงที่2นะครับพักสักครู่ครับ
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการประตูมข.สู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นต่อรายการได้ที่ ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ 043-348-983 หรือทาง Facebook ประตูมข.สู่ชุมชน และท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ทางเราก็มีของที่ระลึกส่งตามไปให้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการประตูมข.สู่ชุมชน โดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ช่วงนี้นะครับยังมีอีกหลายประเด็นที่เราจะคุยกับท่านวิทยากรคือท่านอาจารย์ดร.อนุชาโสมาบุตรนะครับจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ อาจารย์ครับเมื่อกี้เราคุยเรื่องโรงเรียนวิถีพุทธ
ครับ
เท่าที่ทราบอาจารย์มีหลายประเภทตอนนี้
ครับ
เห็นว่าจะคุยเรื่องโรงเรียนวิถี เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะครับอาจารย์มันเป็นยังไงครับโรงเรียนนี้ต้องเลี้ยงไก่ต้มไข่ผักปลูกผักยังไงครับ
ครับ คือ พอมีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยหลายๆจะสังเกตว่าหลายๆหน่วยงานแม้กระทั่ง แผนชาติเองเนี่ย
ครับ
ก็นำมาเป็น นำมาเป็นปรัชญาในการที่จะทำแผน
ครับ
แม้แล้วก็ลงมาถึงโรงเรียนว่าโรงเรียนก็ต้องเป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ทีนี้ถ้าเรามองแล้วเนี่ยคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแต่เดิมเรามองว่ามันเป็นปรัชญาทางเศรษฐศาสตร์ จ
การใช้ชีวิต
ริงจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ
มันเป็นปรัชญาการใช้ชีวิต
อืม
ซึ่งปรัชญาการใช้ชีวิตนี้ มีเรื่องของความพอประมาณ มีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันอันนี้เราเรียกว่าสามห่วง สามห่วงก็คือพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็สองเงื่อนไขการที่จะสามห่วงนี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยหนึ่งอาจารย์ต้องมีความรู้ก่อน
ครับ
เงื่อนไขแรก นอกจากนั้นต้องมีคุณธรรมด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีความรู้อย่างเดียวต้องมีคุณธรรมด้วยทีนี้พอลงไปสู่โรงเรียนเนี่ยการจัดการเรียนรู้เนี่ยหลายโรงเรียนก็ไม่ได้มีความเข้าใจมากหรืออาจจะเข้าใจอยู่แต่ว่าพอไปปฏิบัติก็คือมองว่า คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือการทำการเกษตร
อืม
ถูกไหมครับ
คือส่วนใหญ่ก็จะใช้พื้นที่ในโรงเรียนปลูกผัก
ครับ
หรืออาจจะมีที่นาบ้างก็ทำนาหรือ
ครับ ก็มอง
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เก็บไข่
ครับ ครับก็มองแล้วก็เข้าใจกันเพียงแต่ว่า เศรษฐกิจพอเพียงเป็นการทำการเกษตร
ครับ
ถ้าแบบนี้คนที่อยู่สีลมคนที่อยู่สุขุมวิทหมดสิทธิ์นะครับ
<chuckles> ที่แพง
ที่แพงใช่ครับ
ไม่ มีที่จะทำการเกษตร
ไม่มีที่จะทำการเกษตรแต่จริงๆคือหลายคนก็ยังดึงดันว่าได้สิมันต้องได้ก็ปลูกในกระถางไง
อืม
แต่จริงๆก็ต้องทำความเข้าใจใหม่ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตที่ เวลาการใช้ชีวิตทำอะไรก็แล้วแต่จะกู้เงินจะอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความพอประมาณ
อืมครับผม
ต้องมีความพอประมาณอาจารย์จะไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ก็ต้องมีความพอประมาณงานวิจัยตอนนี้มีอยู่3งานทำเสร็จหรือยัง
ครับ
จะรับอีกได้หรือเปล่าถ้ารับอีกทำยังไงจะต้องมีความพอประมาณ
ครับ ครับ
และกับกำลังของตัวเองโอเคถ้าอาจารย์มีทีมงานเยอะก็ไม่เป็นไรอาจารย์ก็รับ10งานได้
อืม
ถูกไหมครับนี่คือความพอประมาณเนาะอันที่สองคือมีเหตุผลในการที่ทำอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์ต้องมีเหตุผล
ครับ
นะครับว่าทำไปเพื่ออะไร
อืม
ทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันดีหรือไม่ดีต่อตัวเองหรือต่อสังคมยังไงต้องตอบให้ได้นี่คือความมีเหตุผล
อันนี้อาจารย์กำลังบอกว่าท่านผู้บริหารโรงเรียนที่จะ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องเข้าใจให้ชัดถ่องแท้
ต้องเข้าใจให้ถ่องแท้แบบนี้นะครับ
อื ม
อันที่สามคือคำว่ามีภูมิคุ้มกันมีภูมิคุ้มกันก็คือ risk management คือการจัดการความเสี่ยงนั่นเองถูกไหมครับว่าทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตต้องไม่เสี่ยง
อืม
กู้เงินได้
อืม
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ห้ามไม่ให้กู้เงินนะครับกู้เงินได้แต่ต้องรู้ว่า จะหาจากไหนมาคืนเขาให้ได้
จะหาทาง อืมใช่ใช่ใช่
นี่คือการจัดการความเสี่ยง
ครับ
ถ้าเราคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือไม่ให้กู้นักธุรกิจทำไม่ได้เลยซึ่งแต่เราสังเกตเห็นว่าทุกวันนี้นักธุรกิจดังๆเขาก็มาเชิดชูเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
เพราะว่ามันนำไปใช้ในชีวิตได้ก็คือมีภูมิคุ้มกันนั่นเอง
อืม ครับ
ครับดังนั้นจากหลักการตรงนี้เวลาเราไปนำไปจัดการเรียนรู้เนี่ย เราก็เอาหลักคิดตรงนี้แหละไปจัดการเรียนรู้สมมุติว่าวิชาสังคมศาสตร์
อืม
หรือว่าวิชาวิทยาศาสตร์อันที่หนึ่ง เด็กมีความพอประมาณก็ต้องจัดการเรียนรู้มีความคำว่าพอประมาณในที่นี้คืออะไร พอประมาณในความรู้สารสนเทศที่เขาจะมาอธิบายข้อความรู้ที่เขาต้องการรู้ได้ อันนี้เป็นต้น คำว่าความพอประมาณในที่นี้คือไม่ใช่พอประมาณในเชิงเศรษฐศาสตร์อย่างเดียว
อืม
ถ้าพอประมาณในเชิงเศรษฐศาสตร์อย่างเดียว สาขาวิทยาศาสตร์นี่หมดสิทธิ์ที่จะไปจัดการเรียนรู้แบบพอประมาณเลยคำว่าพอประมาณในที่นี้คือว่าโอเคความรู้นี่มีเพียงพอหรือยัง
<laughs>
ที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้
อืม
พอมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขามีเหตุผลยังไงที่จะยกข้อความรู้ตรงนี้มาแก้ไขปัญหา
อืม
ถ้าแก้ไม่ได้เขาต้องไปหาใหม่ เขาไปหาใหม่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่พอประมาณเพราะมันไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็คำว่าภูมิคุ้มกันในที่นี้ในวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยจะทำยังไง คำว่าภูมิคุ้มกันก็คือตรงนี้เนี่ยเวลาเขาตอบไปเนี่ยทำยังไงเขาถึงจะตอบถูกเขาก็ต้องไปอ้างอิงกับของคุณครูสิ เขาก็ต้องไปดูเพื่อนสิ
อืม
ว่าเพื่อนตอบแบบนี้คุณครูสอนมาแบบนี้นี่คือทำยังไงคำตอบเขาถึงจะชัวร์ที่สุดทำยังไงวิธีการแก้ไขปัญหาเขาถึงจะชัวร์ที่สุดไม่ผิดพลาดคืออ้างอิงจากแหล่งหลายๆอ้างอิงนี่คือเอาหลักคิดความ
อืม
มีภูมิคุ้มกันเนี่ย มาใช้คำว่ามีภูมิคุ้มกันไม่ใช่ฉีดวัคซีน
อืม
การฉีดวัคซีนก็คือในการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ก็คือว่าเขา ทำยังไงให้วิธีการเขาชัวร์ที่สุดมากไปกว่านั้นเขาจัด priority ในการที่จะ แก้ไขปัญหาได้
อืม
วิธีการนี้แก้ไม่ได้โอเค วิธีการนี้ 1 2 3 4 5นี่คือหลักคิดเวลาเอาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ไม่ใช่การขุดบ่อเลี้ยงปลา ไม่ใช่การ
เท่านั้นเท่านั้น
เท่านั้นโอเคขุดบ่อเลี้ยงปลานั้นก็ได้เพื่อที่จะสอนให้เด็กนี่ว่าโอเค ถ้าจะใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนี่ยทำยังไงโอเคถ้าทำแบบนั้นมันก็พอเพียงได้ใช่ไหมครับแต่เราถ้ามองในห้องเรียนเนี่ย มันก็ต้องเน้นพวกนี้อย่าง พอประมาณมีเหตุผลภูมิคุ้มกันเหล่านี้เนี่ยไปสอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 ที่
อืม
พลโลกต้องการทั้งหมดที่ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันไว้แล้ว
ครับใช่
ส่วนข้อความรู้ต่างๆเนื้อหาต่างๆก็ยังต้องมีอยู่เพราะในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยบอกว่า นอกจากพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันแล้วต้องมีความรู้นี่คือเงื่อนไขคือต้องมีความรู้และต้องมีคุณธรรมจริยธรรม ดังนั้น5หลักคิดเนี่ย คุณครูก็ต้อง include ลงไปในวิธีการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด
อืม
นะไม่ใช่ว่าโอ้เศรษฐกิจพอเพียงไม่ต้องสอนความรู้กันไม่ใช่
ครับ ผมมีข้อหนึ่งที่ผมพยายามในส่วนตัวที่เป็นอาจารย์ด้วยก็คือพอไปในห้องเรียนก็จะบอกว่าการเรียนรู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องพอเพียงแต่หลักเศรษฐกิจพอเพียงก็อีกเรื่องนึงฉะนั้นนักเรียนจงหาความรู้ให้มากๆแตกฉานมากๆแล้วจะเกิดประโยชน์เองเหมือนกับ
ครับ
สุภาษิตที่ว่ามีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ครับอาจารย์
ครับ
ทราบว่าที่สาขาวิชาของอาจารย์เนี่ย
ครับ
กำลังเปิดรับนักเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาหรือท่านอาจารย์อยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการรับสมัครหรือการที่จะทำวิจัยในเชิงของด้านเทคโนโลยีการศึกษา
ครับ ครับ
เรียนเชิญอาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์ข้อความที่อาจารย์ จะดำเนินการครับเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับก็ ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจ ศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกในสาขาเทคโนโลยีการศึกษานะครับซึ่งตอนนี้สาขาเทคโนโลยีการศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ย กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาที่จะมาเข้าศึกษาในภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2556 ของเราจะมีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกด้วยครับ
ครับ
ปริญญาโทเนี่ยเราจะมีอยู่2โปรแกรม
ครับ
โปรแกรมแรกก็คือภาคปกติภาคปกติคืออาจารย์จะต้องมาเรียน จันทร์ถึงศุกร์
ทำวิทยานิพนธ์
ทำวิทยานิพนธ์
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์นะครับเรารับ10คน ครับ
น้อยจัง
รับ10คนนะครับเพราะว่าเราจะเน้นเรื่องของการวิจัยนะครับแล้วก็
ครับ
ภาคโครงการพิเศษเราเรียกโครงการพิเศษคือเรียนเสาร์อาทิตย์ซึ่งภาคโครงการพิเศษของเราก็ทำวิทยานิพนธ์เหมือนกันเข้มข้นเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้รับเยอะหน่อยก็คือ15คน
ครับ
นะครับ แต่เดิมของเราเป็นการศึกษาอิสระนะครับการเข้มข้นความเข้มข้นอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่า
อืม ครับ
นี่เป็นวิทยานิพนธ์เราก็ต้องดูแลกันแบบ
เข้ม
ใกล้ชิดนิดหนึ่งนะครับ
ครับได้เรื่องที่เป็นหลักๆนะครับตอบโจทย์
ครับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะ เข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ
ครับ
ก็คือ gs.kku.ac.th
ครับ
นะครับแล้วก็มีอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรปริญญาเอกสาขาเทคโนโลยีการศึกษานะครับอันนี้เรารับเฉพาะภาคปกติ
ครับ
ก็คืออาจารย์จะต้องถ้ามีงานอยู่แล้วต้องลางานมาเรียน
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ภาคปกติของเรารับ5คนปริญญาเอก
อาจารย์ครับรู้ว่าเรียนเนี่ยมันก็สำคัญหมดแหละมีความก้าวหน้า
ครับ ครับ
มันพอจะจบตรงเวลาไหมครับอันนี้ก็คนหลายฟังหลายคนฟังแล้ว โอ้ยมันจะนานก็
ตอนนี้ปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ของเราเฉลี่ยอยู่ที่5ปี
จบ
จบ นะครับ
นานไปไหมครับมันมีโอกาส
มันนานไปไหม คือสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนเนี่ยถือว่านานนะครับแต่คนที่เรียนเนี่ย
<laughs>
ไม่นาน
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน มากไปกว่านั้นเมื่อท่านเรียนจบออกไปแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรมากกว่า การจบตรงเวลาอย่างเดียว ถือว่าเป็นกำไรของอาจารย์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าขึ้นอยู่กับอะไรก็ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับนักศึกษาที่เข้ามาเรียนด้วย
แล้วทุนการศึกษาทุนการศึกษา
ทุนการศึกษาอย่างตอนนี้ของเราเนี่ยก็มีทั้งทุนกาญจนาภิเษกก็คือถ้าปริญญาเอกเข้ามาเนี่ยก็จะมีทุนกาญจนาภิเษก รองรับแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้ทุน
ครับ
ก็จะต้องได้ ดูคุณสมบัติด้วย
ครับ
คุณสมบัติตรงก็โอเคทางสาขาวิชาก็หาทุนให้ปริญญาโทเองก็เหมือนกันก็จะมีทุนการศึกษาให้
ครับ
ครับ
งั้นครับเนื่องจากเวลาน้อยขอเบอร์โทรติดต่อเลยดีกว่าครับว่าเบอร์เท่าไหร่ที่จะโทรไปคุยได้ในรายละเอียดครับ
ครับ ครับ ครับก็ลองโทรมาคุยกันได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 081-392-8912 อีกรอบหนึ่งนะครับ 081-392-8912 นะครับอนุชานะครับยังสามารถที่จะโทรมาคุยรายละเอียดได้หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์โหลดเอกสารต่างๆได้ที่ http:// แล้วก็ gs.kku.ac.th หรือเข้ามาในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็หาหน่วยงานที่ชื่อว่าบัณฑิตวิทยาลัยนะครับก็จะมีรายละเอียดในนั้นทั้งหมดครับ
ครับก็ บอกว่ามีทั้งเนื้อหาส่วนของวิชาการนะครับแล้วก็ส่วนที่ท่านผู้ฟังหรือญาติๆอยากจะเรียนต่อนะครับปริญญาโทปริญญาเอกในสาขาเทคโนโลยีการศึกษานะครับวันนี้รายการประตูมข.หมดเวลาลงแล้วนะครับรายการประตูมข.สู่ชุมชนหมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับขอบคุณท่านวิทยากรคือท่านอาจารย์ดร.อนุชาโสมาบุตรนะครับ จากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ หมดเวลาอีกแล้วนะครับก็ขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ